นกดีต้องรู้จัก หา <laughs> ไม้ดีทำรังเนี่ย ต้นจะบก ต้นใหญ่เนี่ย ถือว่านกดี ทำรังไม่เป็นก็ต้องหารู ที่อยู่ทำรัง นกดีต้องหาไม้ดีทำรัง คนก็คิดเป็นอย่างนั้น